ความเดิมของตอนที่แล้วเราลงท้ายกันที่ผู้ที่ต้องการบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลในธรรม รู้จักทำบุญทำทาน เป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัว และถ้าหากเป็นผู้ที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมร่วมด้วย ก็เป็นการเสริมบุญบารมีของผู้นั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป คราวนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการถวายเครื่องสักการะแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ หากท่านผู้ใดต้องการจะจุดธูปเพื่อเป็นการสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ให้จุดธูป9ดอก แต่ถ้าหากบ้านไหนไม่สะดวกในการจุดธูปไม่จำเป็นค่ะ ขอเพียงให้เราตั้งอกตั้งใจระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยความเคารพนอบน้อม และมีจิตศรัทธาเลื่อมใสอย่างจริงจังเป็นใช้ได้ค่ะ การถวายเครื่องสักการะบูชาแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้น ก็เช่น หมากพลู ส้มสุกลูกไม้ ผลไม้มงคลต่างๆ รวมถึงขนมนมเนยมงคล น้ำสะอาด ดอกไม้สด และพวงมาลัยเป็นใช้ได้ค่ะ และถ้าหากเราต้องการถวายเครื่องบูชาในวันขึ้น 15 ค่ำหรือแรม 15 ค่ำหรือในวันพระใหญ่ตามหลักพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะในตำนานกล่าวว่าท่านท้าวเวสสุวรรณองค์ท่านจะออกตรวจตราดูความประพฤติของคนบนโลกมนุษย์ ทุกวันพระขึ้น 15 ค่ำและแรม 15 ค่ำรวมถึงวันพระใหญ่ตามหลักพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ ในวันดังกล่าวผู้รู้ท่านได้แนะนำว่าให้นำดอกไม้ธูปเทียนหรือพวงมาลัยและผลไม้มงคล 5 อย่าง หรือขนมมงคล 5 อย่าง น้ำสะอาด 5 แก้ว ขึ้นถวายองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ผลไม้มงคลก็อย่างเช่น ส้ม สับปะรด ทับทิม องุ่น กล้วย เป็นต้นค่ะ ส่วนขนมมงคลก็อย่างเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทองเม็ดขนุน ขนมชั้น ถ้วยฟู เป็นต้นค่ะ และถ้าหากท่านใดต้องการถวายหมากพลูบูชา ก็ขอให้จัด 5 ชุดด้วยกันค่ะ จากนั้นก็ขอให้สมทานศีล 5 หรือศีล 8 ตามที่เราถนัดค่ะ หรือหากใครจะงดทานเนื้อสัตว์ด้วย ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ส่วนในตอนเช้าก็ขอให้ตักบาตรอุทิศบุญกุศลให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้ที่มีพระคุณ หากพ่อแม่ของท่านใดยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ล้างเท้าพ่อแม่ทำความสะอาดเท้าพ่อแม่ แสดงความกตัญญูกตเวทีกับท่านนะคะ และพ่อแม่ท่านชอบรับประทานสิ่งใด หามาให้ท่านรับประทานตามกำลังของเราค่ะ นี่เป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อถวายแด่องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ ผู้ที่ปฏิบัติในทางศีลธรรมอันดีและผู้ที่มีความกตัญญูนะคะ ก็ยิ่งจะช่วยเสริมบุญบารมีของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ในกรณีที่เราไม่สะดวกในการใส่บาตรและไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ก็สามารถทำบุญทำทานบริจาคทรัพย์ตามกำลังของเรา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ลำบากกว่า อย่างเช่น บ้านเด็กกำพร้า บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ บ้านพักคนชรา บ้านของคนที่ไร้ญาติขาดมิตร หรือเราจะปล่อยปลาหน้าเขียงหรือปล่อยสัตว์ที่เขากำลังจะนำไปฆ่า เช่นปล่อยเต่าปล่อยตะภาพน้ำ แม้กระทั่งกบเขียดหอยอึ่งอ่างต่างๆ ที่เขาจะนำไปฆ่า แต่เราสามารถไถ่ชีวิตและปล่อยชีวิตให้เขามีชีวิตอยู่ต่อได้ นั่นก็เป็นการสร้างคุณงามความดีค่ะ และก่อนนอนก็ให้สวดมนต์ไหว้พระ สวดพระคาถาขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ และหากท่านใดต้องการนั่งสมาธิเดินจงกรมด้วย ก็ยิ่งดีใหญ่ค่ะ เมื่อแล้วเสร็จก็ให้ตั้งจิตมั่น ขอพรจากท่านท้าวเวสสุวรรณในสิ่งที่เราต้องการ ก็จะสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการค่ะ แต่เราอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่ขอพรจะสำเร็จด้วยนั้น เราต้องเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในคุณงามความดี และปฏิบัติตนในคุณงามความดีอย่างสม่ำเสมอ ให้เป็นประจำเป็นนิสัยค่ะ คราวนี้เรามารู้จักคาถาบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณ ปางประทานทรัพย์ของทางทิเบตและอินเดีย จะเรียกว่าหัวใจธนบดีค่ะ โดยการตั้งนะโมสามจบ และก็ท่องพระคาถา โอมจัมบารา จาเรนตรา เยโซฮา จะสวด3จบ 5จบ 7จบ 9จบ หรือ108จบก็แล้วแต่นะคะ ส่วนทางไทยเรานะคะก็จะตั้งนะโม3จบ แล้วสวด อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุกโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมมหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ในบทสวดพระคาถาท้าวเวสสุวรรณนี้หากผู้ใดถนัดสวดเฉพาะท่อนบนก็ได้เหมือนกันค่ะ คราวนี้เรากลับมาฟังตำนานท่านท้าวเวสสุวรรณซึ่งท่านเป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวย มั่นคงมั่งคั่ง ราบยศสรรเสริญ และคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆนานากันต่อค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรท่านเป็นยักษ์ที่มีปรากฏอยู่ในศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ ซึ่งมีผู้เคารพเลื่อมใสศรัทธากราบไหว้บูชากันเป็นอย่างมาก ตามความเชื่อในพระพุทธศาสนาได้มีการกล่าวไว้ในพระสูตรที่มีชื่อว่าอาตานาติยสูตร ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นหนึ่งในจาตุโลกบาลทั้งสี่ บ้างก็จะเรียกท่านว่าท่านท้าวจาตุมมหาราช ซึ่งเป็นผู้ครองสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกานั่นเอง ซึ่งจะเป็นผู้ที่ทรงด้วยฤทธิ์อำนาจ ท่านเป็นผู้มีบุญญาธิการมาก และเป็นโลกบาลที่อยู่ทางทิศเหนือ มียักษ์เป็นบริวารค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านยังมีพระนามอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น ธนบดีหมายถึงผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ ธเนศวรหมายถึงผู้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ อิชวสุหมายถึงผู้มั่งมีได้ตามใจ ยักกราชผู้เป็นเจ้าแห่งยักษ์ มยุราชผู้เป็นเจ้าแห่งกินนร รากษเสนผู้เป็นใหญ่ในพวกรากษส ส่วนในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์จะเรียกท่านท้าวเวสสุวรรณว่าท้าวกุเรปัน หรือท้าวกุเวนเป็นต้นค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาล ผู้เป็นเทวดาที่คุ้มครองดูแลรักษาสุขทุกข์ของมนุษย์โลกในทางทิศเหนือค่ะ และทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่มนุษย์โลก ซึ่งท่านสถิตอยู่บนสวรรค์เรียกว่าชั้นจาตุมมหาราชิกา องค์ท่านรักษาพื้นที่ทางทิศเหนือ ซึ่งเหล่าอสูรลากสดพูดผีปีศาจกินนอนกินนรีเป็นบริวาร อาณาเขตที่ท่านท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่มหาศาลอย่างมากค่ะ ท่านท้าวเวสสุวรรณยังเป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อีกด้วยนะคะ ซึ่งประกอบด้วยพระอินทร์หรือท้าวทศรถ ปกครองทางด้านทิศตะวันออก พระยายมราชหรือท้าววิรุฬหก ปกครองทางด้านทิศใต้ พระวรุณหรือท้าววิรุณปัก ปกครองทางด้านทิศตะวันตก คราวนี้เรามารู้จักรายละเอียดเพิ่มเติมของท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่กันค่ะ ขอเริ่มด้วยทางทิศเหนือนะคะ ซึ่งท่านท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวนหรือท้าวชัมภาละ หรือคนจีนเรียกว่าตัวเหวินเทียนหวัง ท่านเป็นยักษ์สามขา มีฟัน8ซีก มี4กร พระวรกายมีสีเหลืองทอง สวมอาภรณ์งดงาม ทรงสวมมงกุฎรูปน้ำเต้า ร่างกายขององค์ท่านนั้นกำยำล่ำสัน รูปร่างสง่างามสมส่วนค่ะ มือขวาจะถือกระบองยาว มีเหล่ายักษ์เป็นบริวาร ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์ เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง รักษาขุมทรัพย์ของเทวโลก รักษาสมบัติแผ่นดิน อีกทั้งยังเป็นเทพเจ้าสูงสุด ปกครองดูแลเหล่ายักษ์เหล่าอสูร พูดผีปีศาจทั้งหลายค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงทางทิศใต้นะคะ เป็นที่อยู่ของท้าววิรุฬหก หรือพญายมราชค่ะ หรือท้าววิรุฬหกมหาราชราชาแห่งครุฑหรือจอมกุมพันธ์ ท่านจะมีรูปกายสีขาวรูปร่างสมส่วนสง่างามค่ะ มีใบหน้าสีแดง แขนซ้ายมีงูเลื้อยพัน มือซ้ายขององค์ท่านจับคองูไว้ มือขวาถือพระขรรค์มีมงกุฎประดับด้วยรูปนาค มีอสูรเป็นบริวาร นอกจากนี้องค์ท่านยังมีบริวารเป็นเหล่ายมทูตค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ถวายงานองค์ท่าน เก็บดวงวิญญาณต่างๆ บนโลกมนุษย์ทั้งคนและสัตว์นะคะ ซึ่งเราชาวไทยจะเรียกองค์ท่านว่า ท่านพญามัจจุราชค่ะ นอกจากนี้ท่านพญามัจจุราชยังมีบริวารที่ทำหน้าที่บันทึกความดีความชั่วของมนุษย์ มีนามว่าสุวรรณและสุวรรณ ส่วนชาวจีนที่นับถือนิกายมหายานจะเรียกท่านว่าเตียงเซียง แปลว่าสง่างามค่ะ บ้างก็เรียกว่า ซึ่งในตำนานกล่าวไว้ว่า องค์ท่านจะมีรูปงามที่สุดในบรรดามหาราชทั้งสี่ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักทางทิศตะวันออกกันนะคะ เป็นที่อยู่ของท่านท้าวทัตรสหรือพระอินทร์ค่ะ ท่านมีรูปกายสูงโปร่งกว่าท้าวจตุโลกบาลองค์อื่นๆนะคะ ท่านมีผิวกายสีเขียว มือซ้ายถือพิณ มือขวาดีดพิณ ท่านมีคนธรรพ์เป็นบริวาร คนธรรพ์นี้เป็นเทวดาที่มีความชำนาญและถนัดด้านดนตรี รวมไปถึงการระบำลำฟ้อนและการแสดงต่างๆ มีความชำนาญในการขับกล่อมเพลง เมื่อใดที่เหล่าเทวดาทั้งหลายชุมนุมกัน พวกคนธรรพ์ก็จะทำหน้าที่ขับกล่อมเพลงและระบำลำฟ้อน เพื่อสร้างความสำเริงสำราญสนุกสนานให้แก่เทวดาทั้งหลายค่ะ คนจีนจะเรียกท่านว่าฉือกัวเทียนกว่างค่ะ สุดท้ายคือทิศตะวันตกค่ะ เป็นที่อยู่ของพระวิรุฬหรือท้าววิรุฬปักโขนาคราชค่ะ รูปร่างของท่านจะอ้วนใหญ่มีพุง และมีรูปร่างล่ำสันกำยำ องค์ท่านจะมีดวงตาที่ใหญ่กว่ามหาราชองค์อื่นๆนะคะ มือซ้ายถือธนูทรงอาภรณ์สีแดงเลือด มีนาคเป็นบริวารค่ะ เหล่านาคนี้เป็นกายทิพย์มีฤทธิเดชมากค่ะ และพิษของนาคหากถูกต้องบุคคลใดก็ตาม สามารถถึงแก่ชีวิตโดยพริบตาเดียวค่ะ นาคสามารถเนรมิตตนเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นเทวดาได้หมดค่ะ สามารถท่องเที่ยวไปได้ทุกทิศทุกที่ค่ะ คนจีนจะรู้จักท่านในนามกวางมู่เทียนหวางค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ